โอ้ปลาช่อนปลาช่อนโอ้โหตัวเป็นโลเลย
โอ้ยช้อนใหญ่ กัดกัดกัด ปึ้มกระเด็นกระดอน
ตัวเล็กตัวน้อยโดนหมด
6 แต้ม สวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ ยินดีต้อนรับ FC นะครับเข้าสู่ channel
เด็กตกปลา
วันนี้เด็กๆไม่มีสักคนเลย นะครับคลิปล่าสุดที่เราถ่ายกันเนี่ยคือเราพาน้องหมิวไปตกปลาชะโดแล้วก็ปลาหน้าดิน
ใช่
หลังจากนั้น1 วันน้องหมิวไม่มาเลยครับ
คือปวดยังปวดแขนอยู่เขาบอกยัง
ปวดร้าวไปทั้งแขนนะครับ
ปวดแขนปวดข้อมือเขาบอกว่า
ใช่ใช่
ยังไม่หายเลยทักไปถามเมื่อวานแบบถามเป็นไงบ้างหายยังบอกยังเลย
แล้วเราก็คิดว่าวันนี้เขาน่าจะมาแหละเขาพักไป1 วันเต็มๆสรุปวันนี้บอกขอหยุดอีกวันหนึ่ง
ใช่
งานเข้าแล้วครับคลิปไม่มีลงนะครับ ต้องเดือดร้อนเราสองคนแล้วแหละ
FC อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับเห็นผู้ใหญ่ตกปลาเพราะว่า
คือมันจำเป็นจริงๆ
ใช่มันจำเป็นนะเพราะว่าเด็กๆเด็กๆไม่ว่าง
ไปโรงเรียนกันหมดเลย
ใช่ครับเด็กๆไม่ว่าง
ก็วันนี้ขออีก1 วันนะครับพอดีโชคดีด้วยพอดีเราออกมาเช็คหมายนะครับคลองแถวบ้านนะครับเพิ่งจะลอกผักตบเวลาลอกผักตบขึ้นนี่ก็ นึกถึงปลาช่อนเลยเนาะ
ใช่
เดี๋ยววันนี้เราจะลองตกปลาช่อนคลองแถวบ้านเราแต่ว่าเราจะใช้วิธีการเอาเรือลงเดี๋ยวเรามาเปรียบเทียบกันระหว่างการขับรถแล้วก็ลงยืนข้างๆคลองเงี้ยแล้วเราตกปลาเนี่ยกับการเอาเรือลงอันไหนมันจะดีกว่ากัน ไปเดี๋ยวเราลุยเลยวันนี้เราหาปลาช่อนมันก็จะมีเหยื่อแค่2ประเภทใต้น้ำกับผิวน้ำ
ใช่วันนี้ก็เอามาเป็น
ผิวน้ำแล้วก็เด็กตกปลาอะไร
ใช่เด็กตกปลาแอร์ไลน์
ใต้น้ำกับกระดี
ใช่
นะครับโอเคเดี๋ยวเราตามหาผลงานกันครับ
เดี๋ยวลองดูครับว่าจะ ได้ตัวไหม
เฮ้ยกล้องยังไม่ทันตั้งเลยครับ FC ตีไปไม้เดียว
โดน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 
เนี่ยตีไปไม้เดียว
อุ้ยปลาอะไรอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ปลาช่อนปลาช่อนโอ้โหตัวเป็นโลเลย
โอ้ยช้อนใหญ่ โลด อุ้ยเป็นโล อ้าเหี้ย กัดอยู่ข้างหน้าเรือคือกำลังเซ็ตกล้องนะครับไม่คิดว่ามันจะกัดเอาละประเดิมสวยแล้วนะเนน
ไม่สวยดิปลามันหลุด
ว่ะ โอ้ยเสียดายเสียดาย เสียดายนะถ้าหมิวมาเนี่ยมานั่งตกอีกคันนึงแจ๋วเลย
ใช่มันตีได้ซ้ายขวาเลย
แอร์ไลน์ก็มาครับ กัดปึ้ม
เดี๋ยว
อยู่ไหมอยู่วิ่งปึ้งหนึ่งแต้มครับ หนึ่งแต้มครับโอ้ย
สงสาร
ตกบนเรือ ตกบนเรือ
ตัวเป็นโลไม่เอา
<laughs> ปลาตายแอร์ไลน์ครับสีดำ
โอ้ยแต่ปลาอ้วนอยู่นะ อ้วนอยู่นะดู
โอ้ยประเดิมสวยวันนั้นเนน อันนี้กัดใต้ร่มไม้เลยเนาะ
ใช่ครับ
นี่
ก็ตียัดเอาใต้ร่มไม้เพราะว่า
นู่นครับตรงนู้นนะ
คือพื้นที่มันเริ่มโล่งแล้วแหละเพราะว่าเขาขุดลอกขึ้นไปแล้วก็หาตีตามใต้ต้นไม้ใต้
อือฮึ
กอผักตบ
ใช่
กอกิ่งไม้อะไรประมาณนี้ครับโหดีนะไอ้นั่นเพิ่งจะลงมา
เฮ้ยตัวเบลอ นู่น
ถ้าไม่งั้นไม่ได้ปลานะ
อาจจะได้ตัวนั้นแทนเห็นไหม
ใช่
ลองอีกสักไม้ไหมเนี่ยนั่นเนี่ย
<laughs> เยอะไม่ไหวนะ
<laughs>
<laughs> ลากเรือไปริ้วเลยนะ
โอเคประเดิมสวยครับ
นี่อ้วนๆเลย ครับเด็กตกปลาอะไรสีดำ
สีดำสีดำกัดดี
นึกอะไรไม่ออกคว้าสีดำไว้ก่อนนะครับ FC
ใช่ใช่ เป็นสีที่ใกล้เคียงกับธรรมชาติไง
เป็นสีที่ ใช่เด็กๆชอบใช้มากสีดำแต่จริงๆกัดทุกสีแหละ
ใช่ใช่ โอเคตามต่อครับ
ก็โอเคครับผมเดี๋ยวตามมันต่อ
แป๊บเดียวเองอ่ะ เราจะพยายามเน้นใต้ต้นไม้ใต้ กิ่งไม้นะครับ เวลาลอกผักตบใหม่ๆนะครับ ที่อยู่มันไม่มีนะครับที่อยู่เล็กๆน้อยๆตามคลองเนี่ยแหละครับจะเป็นจุดอาศัยของปลาช่อน หลังจากที่ได้ปลาจากแอร์ไลน์ก็เดี๋ยวเราตามแอร์ไลน์กันต่อ กัด
โอ้โหไม่โดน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 กัดไม่โดนเหยื่อ
อยู่ป่ะ ไม่โดน
แต่ตัวไม่ใหญ่
ถ้านั่งขวาเนี่ยได้อยู่เนี่ย
ถ้ามันลากแนวนี้ได้มันคือมันจะขนานกับตลิ่งเลยปั๊บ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 
โอเคได้กัดแล้วกัดแล้ว กัดเลยครับ อีกหนึ่งตัวอะไรครับเนี่ย ไม่เสียแรงที่ยกเรือมา
คือเป็นหมายเด็ดเลยนะครับสำหรับคลองลอกใหม่เนาะ
อ่าฮะ
ใช่แล้วอีกอย่างหนึ่งก็ airline ก็เป็นเหยื่อที่แบบลากได้เนียนอยู่แล้วด้วยแล้วปลาก็ไม่ค่อยระแวง
คือ และของโปรดปลาช่อนจริงๆนะ
ใช่โหดูท้องมัน
คือขอให้มันผ่านหน้าเถอะ
ดูท้องมันดิ
เดี๋ยวโอ้โห
โอ้อ้วนมาก
กินลูกปลาคงแบบเพลินเลยนะ พอมาเจอ
แอร์ไลน์เข้าไปเนี่ย
เหนียวนุ่มชุ่มคอไป ไม่พลาดครับ
โอเคเดี๋ยวมาดู
ตัวที่สองละ
แต้มรวมดีกว่าวันนี้จะได้เท่าไหร่
โอเค
มาลองดูกัน เราก็ตีนี่ไปก่อนก็ได้ airline ไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยมาหาจุดตีก็ดีก็ได้ตีก็ดีจอดล่มๆ
โอ้ถ้า
ก็ยังได้
แอร์ไลน์ 7-8 ตัวก็จบแล้วคลิปอ่ะ
นั่นไงโดด
เพิ่งรู้ตัวไงวะ ลากเลาะตลิ่งมาเลยครับ ปกติเราจะลากเลาะตลิ่งแบบนี้ก็ต้องจอดรถใช่ไหม ต้องจอดรถต้องลงมาริมฝั่งแล้วก็ยืนตีครับนี่ใช้เรือ อันนี้ข้อดีเลยครับง่ายกว่ากันเยอะจริง
ใช่คือมันตีได้เพราะว่า
ๆเฮ้ยกัดกัดกัด อุ้ย
โอ้ยกัดบนต้นไม้เลย <laughs>
โอ้โดดเลยช็อตนี้ <laughs> <laughs> โคตรโหดเลยช็อตนี้ <laughs> คือ
เห็นปลาปะตุ่มตุ่ม
สายมันพาดกิ่งไม้บอกแล้ว action แบบมันเล้าอะนะ
เข้าไปปลดก่อน
โอ้ย ดูดิติดกิ่งไม้
มันมีตัววิ่งออกเนี่ยน้ำขุ่นควักเลย
ใช่ใช่ใช่ มีอีกตัวครับอีกตัวหนึ่งตอนนี้มันนึกว่าเพื่อนมันแขวนคอตายนะครับ ไหนวะ
นี่ตัวไม่ใหญ่แต่ก็โอเคนะเป็นแต้มนะครับ
แต้มที่
3
โอเค
โอ้แป๊บเดียวเองยังไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเลยมั้ง
เด็กตกปลาอะไรใช่ ลากเลาะฝั่งมาเรื่อยๆครับ ตุ้ม แหม่เช้าๆนี้ น่าจะเป็น10นั่นไงปึ้มโดดครับ โดดครับ <laughs> โอ้ยอยากจกบ้างจังเลย
อุ้ยดูมันคายอะไรออกมาอุ้ยปลาไหลตัวเบ้อเร่อเลย
เหรอมันกินปลาไหลด้วยเหรอ
ไปไหนละ
เกี่ยวขึ้นมาได้ด้วยเหรอ
เนี่ยเห็นไหม
อุ้ยเออจริง มันกินปลาไหลหรืองู
ดูครับ ตัวเบรกอย่างคมทะลุแก้ม
เออสีดำผ่านจริง
แอร์ไลน์ตัวเดิมนี่ตัว
นี่ยังไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเลย
ที่สี่
<laughs> สี่แล้ว
ตัวที่สี่เนาะ
โอ้ย กางไม้กางมือหมกแล้วตอนนี้
พรุ่งนี้ตกไหมล่ะเดี๋ยวจะให้ตกเอาไหมเดี๋ยวไปขับเรือให้
<laughs> ได้
เดี๋ยวเปลี่ยนกัน
นั่นเองวันนี้เราจะใช้สีดำตัวเนี้ยตัวเดียวเลยทำให้ FC ดูสมมุติถ้าขาขาดแล้วก็ใช้แบบขาขาด
ได้
ขาสองข้างแล้วก็จะใช้แบบขาสองข้างลองดูซิว่าจะได้เท่าไหร่
เดี๋ยวตีให้ดู
เออ
ถ้ามันขาดนะ
เออถ้าไม่ขาดเราก็ใช้ไปอย่างเงี้ย
แต่ตอนนี้ยังครับโดนปลาไป4ตัวแล้วยังอยู่สภาพยัง
เออยังปกติ
ปกติอยู่คือมีแค่ไอ้ที่ฉีกขาดก็คือแค่ตรงกาดแค่นั้นเองนิดนึงแต่ว่ามันไม่เป็นไรเพราะว่าพวกนี้เราเอาเสียบเข้ากับตัวยางเนื้อยางข้างในข้างๆได้สบาย
อืม เดี๋ยวดูความทนครับเหยื่อแค่ตัวเดียว <laughs> แล้วเทียบกับปลาที่ได้นะครับจะคุ้มค่าขนาดไหน
สปอนเซอร์เรือเข้าได้เข้านะครับ
เข้าได้เข้าครับตอนนี้เราต้องการเรือมหาศาลเพราะว่าเด็กเรามีเยอะ
ใช่ครับ
<laughs> เขาอยู่กันไอ้
เฮ้ย
ปึ้
มาสิมาสิมาสิ
มมาอีกแล้ว
มาสิ
เฮ้ยอ้าว
อ้าว อยู่
เฮ้ยตกใจหมดเลยไปหลุดตอนไหน ต้องอยู่ชี้แอร์ไลน์สีดำตัวเดิม
ตั้งแต่ลูดดูครับ
ขาดไหมขาดไหม
ลูดผ่านกิ๊บขึ้นมายังไม่เป็นไรเลยยังไม่ขาดยังไม่อะไรเลย
ยังใช้ ได้ต่อนะ
ใช่
ขาครบยังไม่พิการ
อยู่ โอเค
ตามต่อครับอันนี้ตัวที่
นี่ตัวที่ ห้าดิ
เฮ้ย เฮ้ย
เราได้4ไปแล้ว
จริงเหรอ เรากะว่าจะไปสุดนู
นี่ยังไม่ถึงครึ่งทางเลย
้นนะครับ แล้วเดี๋ยววนกลับมาแล้วจบคลิปนะครับเดี๋ยวมาดูกัน
อันนี้ได้ประมาณครึ่งทางจากที่เราลงนะนับจากที่เราลงอ่ะครึ่งทาง
อ่าฮะ กัดกัดกัด กระเด็นกระดอน
ตัวเล็กตัวน้อยโดนหมด
6 แต้ม เนี่ยคือข้อดีของเด็กตกปลาแอร์ไลน์อ่ะ
นี่
แค่เนี้ยตัวแค่เนี้ย ก็กัดเข้าครับ
<laughs> ดูดิ ใหญ่ก็เหยื่อหน่อยเดียวเองอะ
ใช่คือไซส์พวกเนี้ยถ้าคนที่เคยใช้นะจะรู้เลยว่าไซส์เนี้ยของโปรดเขาเลย
ใช่ใหญ่กว่าเหยื่อหน่อยเดียวเองนะครับดู
สุดยอดสุดยอด
ปากนี่คือแบบไม่น่าจะอมเหยื่อได้อะแต่คือแบบดูดิเข้าไปเต็มคำเลย วิทะลุแก้มแต้มที่6
ปึ้มอุ้ยไซส์สวยด้วย ไซส์สวยอุ้ย
ดู
สู้สู้
โอ้โหย้อน
ย้อนย้อนย้อน
วิ่งเป็นจรวดเลย
ย้อนย้อนอยู่ไหมโอ้โหคันโค้งคันโค้งครับโอ้ยเล่นคันเล็กสนุกเลยครับ
ตัวนี้ไซส์สวยกว่าทุกตัวเลยนะ
โอ้ยจุกยอกเลย
แต่แบบนี้ตาย
ไม้เดียวป่ะ โอ้ไม่ไหวแล้ว FG คางมือยิกยิกเลยตอนเนี้ย
คาน ดูครับโอ้โหตัวนี้ไซส์สวยมาก
อุ้ยไซส์สวย
นี่ดูแล้วกินเข้าไปดูแบบตัวเบ็ดวิทะลุปากกว้างเลยนะครับ
ใช่ใช่ใช่ โหถึงว่ามันกระโดดสู้สวยเลยเนาะ
ดูครับ ใช่ขวดแล้วมันพุ่งสวนวิ่งสวน
ชะลอแป๊บหนึ่งใช่ไหมรอมันแป๊บหนึ่ง
ออกมาเลย ใช่ชะลอเพราะว่ามันกัด ไม่โดนตอนแรก
อือฮึ
ที่ตอนแรกมันคือมันต้อง speed เหยื่อเพราะว่าเหยื่อมันมีช่วงที่แบบว่าดำน้ำหน่อยนึงเราก็
ใช่ใช่
กระตุกให้มัน หมุนให้มันไวหน่อยให้เหยื่อมันขึ้นน้ำไง
อ่ะแล้วไซส์สวยขนาดนี้กัดขาขาดหรือยัง
ยังปกตินะเดี๋ยวดึงขาให้ดูนี่ครับ
โอ้โห นี่
ดูครับคือของแท้
โอ้ยยังปกติครับ
โอเคได้หารต่อนี่ตัวที่7เนาะ7เมื่อกี้ 6
เจ็ดละ เบคแฮมและเบคแฮม ใต้ต้นไม้
ดู
แต้มที่
8
8แล้วจ้า
ใช่
ขายังอยู่ครบนะครับ
ยังอยู่ครบสมประกอบทุกอย่าง
ก็เดี๋ยวเราจะเอาเครื่องบิน
นี่ดูนะคือมัน
อ่าฮะ
จะขาดแบบนี้คือรูมันจะควากแบบเนี้ย
อ่าฮะ
มันทำให้เวลาเราตีไปปุ๊บมันจะย่นลงมาบางที
ใช่
เดี๋ยวเราจะ เกี่ยวใหม่เกี่ยวโดยกลับฝั่งให้เครื่องบินมันคว่ำลง
เดี๋ยวมาดูว่า action มันจะเหมือนเดิมไหมจะมีผลทำให้ปลาไม่กัดหรือเปล่า
ดึงถอยหลังปักเข้าไปหน่อยหนึ่งนี่แบบนี้เห็นไหมเนี่ย
อือฮึ
เวลาปลากัดก็จะเหมือนเดิมเห็นปะ
ได้ โอเค โอเคค่ะ
มันต้องตีดังกว่าเก่าอยู่แล้วผมว่าเพราะว่ามันจะมีส่วนต้านน้ำเยอะหน่อย
ขาก็ยังทำงานอยู่เหมือนเดิมปกติ
ปกติ
ตาม อยู่ นี
ตัวเมื่อ่กี้แหละ
ตัวเมื่อกี้แหละใช่กัดผิดอยู่รอบนึงครับ
นี่โดนจนได้นะครับ
ไซส์พอๆกันเลยนะวันนี้
<laughs>
ก็ตัวที่ 9แล้วอีกตัวเดียวเท่านั้นจะถึง10นะครับ
ก็ตัวที่ 9 9
ก็
ยังมาไม่สุดคลองเลยนะ
ใช่เกือบจะสุดแล้วแหละ ดูแล้วอีกตัวหนึ่งไม่น่ายากนะถึงสุดคลองเนี่ย
ใช่
ขากลับเนี่ยน้ำมันจะกระทบเรือหรือเปล่า
ไม่เท่าไหร่ คลื่นมันไม่ได้เป็นลูกใหญ่ ถ้าเราไปช้าด้วยเราไม่ได้ไปไว บึ้ม
นั่นไง
นี่ไง
จุดแบบนี้จุดแบบนี้มันต้องม
นี่ไงไซส์สวยไซส์สวยไซส์สวย
ี จุดแบบนี้มันต้องมี
ใต้ผักตบใต้ผักตบ
<laughs> โอ้โห
ตัวที่ 9ยังไม่ทันขาดคำนะครับ
สุดยอดอะ
ตัวที่10
ไซส์เท่าไหร่3 ขีดนะ
ประมาณนั้น
กว่าได้อะ3 กว่าได้
ประมาณนั้น ตีแบบกลับฝั่งนะกลับฝั่งกบก็คือยังสามารถใช้งานได้
อืม อืม
วัดปลาก็ติดปกติเหมือนกันแล้วก็คือ
อือฮึ
action ก็ออกเหมือนเดิมคือถ้าหมายมีปลาไงผมว่า
อืม
ใช้ถ้าตัวเบ็ดไม่ขาดไม่อะไรนะผมว่าใช้ยาวๆเลย
ขอให้ผ่านหน้าปลาช่อนแล้วกัน
ใช่ใช่
นะบางคนไปตีน้ำลึกๆปลาช่อนไม่ขึ้นมาเจอมันก็ไม่ได้อยู่ดีอือฮึ
ใช่ครับ จริงๆแบบนี้ก็ถามว่าน่าตีดีไหมน่าตีนะก็ดีอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ ก็คลิปนี้เราจบกันที่10ตัวดีกว่าแล้วก็เหยื่อไม่ได้พังเลยยังใช้งานต่อได้อีกเยอะแยะเลยั
ได้ ใช่ก็คือย งปกติดูครับขาเนี่ย
เนาะ
ก็ยังยืดได้ยาวๆอยู่เหมือนเดิม
ยังปกติเลยครับก็ยังไงก็ฝาก FC ไปด้วยนะครับเหยื่อเด็กตกปลาแอร์ไลน์นะครับเป็นเหยื่อของเด็กๆนี่แหละครับวันนี้เด็กๆไม่ว่างนะครับน้าเนนกับลุงตั้มก็ออกมาหาผลงานให้นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้จองตัวน้องว่าวไว้เลย
ใช่
FC บอกว่าให้ว่าวแบบตั้งใจตกปลาหน่อยหมายแบบนี้น้องว่าวไม่น่าพลาดครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ฝากติดตามยังไงก็ฝากไว้ด้วยครับเด็กตกปลาแอร์ไลน์200 บาทมี3ตัวครับใช้คุ้มเลย
ใช่ครับหนึ่งกล่องหนึ่งกล่องนี่ใช้คุ้มเนี่ยครับ
โอเค10 ตัว
สุดยอดสุดยอดจริง
ชั่วโมงกว่า
ใช่ประมาณชั่วโมงกว่ายังไม่ถึงยังไม่สุดคลองเลยเนี่ยมา